ท่านรู้ไหมว่าในโลกใบนี้มีแหล่งน้ำที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ใต้ดิน และถูกนำขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลเขาทำกันยังไง
ค้นหาทุกคำตอบที่เกี่ยวกับน้ำบาดาล ได้ที่สวนน้ำบาดาล ในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สัมผัสอุโมงค์น้ำบาดาลจำลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมกิจกรรมถวายพระพรออนไลน์ สนุกกับ Walk Rally ภายในสวนน้ำบาดาล การแสดงจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โฟกซองล้านนา และลุ้นรับของรางวัลมากมาย
พบกัน สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ณ สวนน้ำบาดาล ในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล